ลูกขอก้มกราบองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเหนือเศียรเกล้า ลูกขอเผยแพร่คลิปเสียงองค์หลวงตาเพื่อเตือนสติลูกหลาน
มันก็ยังมาอวดได้อย่างหน้าด้านท่านปฏิบัติอยู่ท่านได้อยู่ท่านรู้อยู่ท่านเห็นอยู่แล้วไม่ปฏิบัติมาหาเหยียบย่ำทำลายมันเกิดผลเกิดประโยชน์อะไรพระพุทธเจ้าสอนธรรมไว้เป็นธรรมชั้นเอกชั้นเอกเท่านั้นเป็นแต่เพียงไม่มีผู้สนใจปฏิบัติแล้วก็มาเหยียบแต่ศาสนาเท่านั้นแหละ เอาเอากิเลสตาบอดหูหนวกที่หยาบโลนที่สุดเข้ามาเหยียบศาสนาเหยียบศาสนาใครปฏิบัติคุณงามความดีด้วยศีลด้วยธรรมด้วยการภาวนาพวกกิเลสกองกิเลสกองถังขยะนี่มันจะมาทับมาเหยียบแหลกบทศาสนาจนไม่มีเหลือเวลานี้มีแต่กองทัพกิเลสมาเหยียบ ทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกนิพพานไม่มีแต่พวกตาบอดหูหนวกของกิเลสนั่นแหละมันมาตีมันไม่ได้ปฏิบัติเข้าใจไหมท่านผู้ปฏิบัติมีอยู่เช่นพระพุทธเจ้าปฏิบัติได้ตรัสรู้เห็นไหมมันไม่ได้ปฏิบัติโคตรพ่อโคตรแม่มากี่กับที่กันมันองค์ไหนใครรายใดที่จะมาตรัสรู้แข่งพระพุทธเจ้าไม่เคยมีใช่ไหมมันก็ยังมาอวดได้อย่างหน้าด้าน นี่แหละกิเลสกำลังเหยียบธรรมในเวลานี้ ผู้ปฏิบัติท่านปฏิบัติอยู่ท่านได้อยู่ท่านรู้อยู่ท่านเห็นอยู่แล้วไม่ปฏิบัติมาหาเหยียบย่ำทำลายมันเกิดผลเกิดประโยชน์อะไรนี่เราปฏิบัติเอาให้เห็นนะทำบุญเจ้าประกาศก้องตลอดเวลาอากาลิโกอากาลิโกเอาทำเถอะเรื่องความดีเอาทำลงไปว่างั้นเถอะนะ ไม่มีใครมาเป็นใหญ่ยิ่งกว่าการกระทำของตัวเอง ทั้งดีทั้งชั่วความชั่วเราทำลงไปแล้วไม่มีใครเป็นใหญ่มาลบล้างความชั่วได้นะต้องเจ้าของเองเป็นผู้รับเคราะห์นี่ทำความดีไม่มีใครลบล้างความดีของเราได้เราต้องเป็นผู้รับผลดีตลอดไปเพราะงั้นพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกจึงมีเป็นศาสดาของโลกให้ความรู้แก่เราด้วยการแนะนำสั่งสอนธรรมตลอดมาอย่างนี้แหละกิเลสตัวใดมันให้โลกแต่ละความสงบร่มเย็นมีความรื่นเริงบันเทิงมีความสง่าผ่าเผยมีความมหัศจรรย์ไม่เคยมี บรรดาหัวใจของสัตว์โลกที่มีกิเลสกองมีแต่ไฟเผากันทั่วโลกดินแดนนี่คือโทษแห่งกิเลสที่มันสร้างขึ้นในเผาหัวใจสัตว์ทำในสร้างขึ้นแล้วสว่างจ้าสว่างจ้าเอาให้ดีนะถูกต้องแล้วเอาถามอีกที่มีข้อไหนมีอีกไหม การปฏิบัติมันต้องเห็นอย่างนี้สิ ไม่ปฏิบัติมาอวดโอ้มา เหยียบย่ำทำลายนั่นไม่เลวมากที่สุดนะพวกไม่ปฏิบัติธรรมนะ แต่มาเที่ยวดูถูกเหยียดหยามเหยียบย่ำทำลายผู้ปฏิบัติธรรมพวกนี้เลวที่สุดเลยนะ พวกนี้เลวร้ายมหาภัยต่อตัวเองและส่วนรวมทั้งต่อพระศาสนาที่โลกทั้งหลายกำลังสนใจ เรื่องศาสนาเอา ศาสนามาครองใจครองใจมาเทิดมาทูลมันก็มาเหยียบย่ำตกไปจากหัวใจ หาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ให้มีจิตใจจืดจางว่างเปล่าจากธรรมไปเยอะแล้วก็พันกับกิเลสพันไปกับกิเลสเป็นไฟเหมือนมัน เอาแล้วนะทีนี้จะให้พร